สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มา สรุปเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ผลการปล้ำของ smackdown นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดมาด้วย Daniel Bryan ครับ Daniel Bryan บอกว่าขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Friday Night smackdown และขอต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ของ Royal Rumble รู้ไหมว่าผมตื่นเต้นแค่ไหน รู้ไหมว่าผมเนี่ยเฝ้ารอเวลานี้มานานแค่ไหน ผมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำก็คือชนะ Royal Rumble นั่นหมายความว่าถ้าผมชนะผมจะกลายเป็นคู่เอกใน WrestleMania และผมจะพยายามฝ่าอุปสรรคทั้งหลาย เพื่อเป็นผู้ชนะ Royal Rumble อย่างแน่นอน ผมขอสารภาพตามตรงเลยนะว่าผมไม่รู้ว่าอาชีพของผมเนี่ยจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ปล้ำอีกนานแค่ไหน แต่ผมรู้ว่าผมจะเป็นคู่เอกใน WrestleMania ปีนี้โดยชนะ Royal Rumble แน่นอน ซึ่งตอนนี้ร่างกายผมพร้อมมาก ผมมีพลังเยอะมาก เอวของผมนั้นพลิ้วไหว ไม่ว่าผมจะออกมาเป็นคนแรกหรือจะออกมาเป็นคนสุดท้าย หลังจากที่การนับเวลาถอยหลังหมดลง ผมจะจับคนที่ออกมาโยนออกไปนอกเวที ระหว่างที่เดนิเอลไบรอันกำลังพูดนะครับ เอ เจ Styles ก็เปิดตัวออกมาครับ เอ เจ Styles บอกว่า เห็นคนมาโม้ไหมว่าจะโยนทุกคนออกจากเวทีและกลายเป็นคู่เอกใน WrestleMania ทุกคนน่ะพยายามที่จะเดินตามรอยเท้าฉัน นี่คือบ้านที่ เอ เจ Styles สร้างมากับมือนะเว้ย ใน Royal Rumble เนี่ยมีคนมากมายที่จะอยากทำแบบนั้นอยากจะเป็นผู้ชนะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าพวกเขาจะต้องผ่านฉันไปก่อน และฉันนี่แหละจะเป็นคนฝังความฝันของพวกมันเอง ฉันจะเป็นคนที่ชนะ Royal Rumble และเป็นคู่เอกใน WrestleMania นะครับ เอ เจ ก็ออกมาขัด Daniel Bryan นะครับ Daniel Bryan ก็เลยตอบกลับไปว่า นายจะพูดยังไงก็ได้ไม่สำคัญ แต่ฉันว่านายกับฉันเนี่ยน่าจะเจอกันคืนนี้นะ ตัวต่อตัว เอ เจ Styles เลยบอกว่า ก่อนจะถึง Royal Rumble เนี่ย ฉันน่าจะต้อง warm up ก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคืนนี้ฉันจะเจอกับนาย Daniel Bryan เลยตบท้ายว่า เอ เจ Styles นายเป็นลูกผู้ชายพอไหม ถ้านายเป็นลูกผู้ชายพอ อย่าพายักษ์นี่มายืนข้างเวที และฉันจะกระทืบนายเอง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ลงไปจากเวทีนะครับ เป็นการ confirm แมตช์ว่าคืนนี้ Daniel Bryan จะเจอกับ เอ เจ Styles นะครับ โดยที่ไม่มีพี่ยักษ์มายืนข้างเวทีนั่นเอง นะครับผม ภาพตัดมาหลังเวทีครับ เบลลี่ครับได้รับการสัมภาษณ์คำถามของการสัมภาษณ์ก็คือว่าสัปดาห์ที่แล้วนั้นเนี่ย และเบลลี่ก็หยุดตอบคำถามเลยครับ เบลลี่บอกว่าหยุดไว้ก่อนแค่นั้นเลย ยังไม่ต้องพูดอะไร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันจับเบียก้าฟาดกับเสาบาสเกตบอล บอกตามตรงนะ ฉันดูเบียก้าในรายการ wwe Chronicle แล้วเนี่ย ฉันต้องบอกว่าฉันภูมิใจในตัวเธอมาก เธอทั้งแข็งแรง อึด ฝึกทน แล้วก็ยืดหยุ่น แต่ฉันเนี่ยเห็นว่าเบียก้าเนี่ยมีปัญหาเยอะแยะมากมาย ดังนั้นฉันจะเป็นคนที่จัดการเอง หลังจากที่ฉันชนะเธอในคืนนี้ เธอจะไม่ได้ไป Royal Rumble เธอจะไม่ได้ไป WrestleMania และเธอจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตของเธออีกเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเบียก้าก็เปิดตัวออกมาครับ สู้กับเบลลี่ แมตช์ค่อนข้างนำเสนอไปทางที่ว่าเบลลี่เนี่ยเป็นพยายามที่จะโจมตีนะครับ แต่ว่าพลาดกับโดนเบียก้าเนี่ยสวนกลับมานะครับ ในหลายจังหวะ จนสุดท้ายเนี่ยเบลลี่นะครับก็โดนเบียก้าใส่ เค โอ ดี นะครับ The Kiss of Death แล้วก็ทำให้เบียก้าเนี่ยชนะไปนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยเบียก้าบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ได้รับชัยชนะในคืนนี้นะครับ แล้วก็เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะชนะเบลลี่ได้ แต่ว่าในคืนนี้มันทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากจริงๆนะครับผม คู่ที่สองครับ King Corbin เปิดตัวออกมาครับ ระหว่างที่ King Corbin เปิดตัวออกมาก็โดนโดมินิก มิสซิริโอครับ เข้ามาจากทางด้านหลัง อยู่ดีๆ พ่อลูกคู่พระเอกเนี่ยก็กลายเป็นตัวโกงซะอย่างนั้นนะครับ โดมินิกเนี่ยปฏิบัติตัวเหมือนตัวโกงเลย เป็นเหมือนแบบช่วงวัยรุ่นต่อต้าน นึกออกไหมครับ คือไม่ฟังพ่อทำอะไรแบบน่าเกลียด ไม่มีเกียรติ ไม่มีภูมิ คืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็ขึ้นมาสู้กันบนเวทีนะครับผม จบแมตช์เนี่ย King Corbin ชนะไปด้วย End of the Day ครับ ถึงแม้โดมินิกจะสู้ได้ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ดีพออยู่ดีที่จะชนะ King Corbin นะครับ หลังจบแมตช์เนี่ย King Corbin พยายามที่จะอัดเรย์มิสเตริโอครับ แต่โดนเรย์จัดการแทนซะก่อนนะครับ แล้วภาพก็ตัดไป ตัดภาพมาหลังฉากครับ Big E ครับกำลังได้รับสัมภาษณ์อยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแชมป์ Intercontinental แล้วก็การเข้าสู่ Royal Rumble นะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยยังไม่ทันถามตอบกันดีเลย The Miz แล้วก็จอห์น มอริสันครับ เดินออกมา Big E ก็เลยถามว่า เฮ้ย พวกนายอยู่ค่าย Raw ไม่ใช่เหรอ พวกนายมาทำไมในโชว์ของฉันฟะ The Miz ก็เลยบอกว่าเรามาดูสองสุดยอดนักมวยปล้ำโรมันเรย์แล้วก็เควินโอเว่นยังไงล่ะ หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยปล้ำ Last Man Standing มันก็จะเกิดสิ่งที่น่าสนใจขึ้นนะครับ The Miz ก็หยิบกระเป๋าโชว์กระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ตบไปที่กระเป๋า สองสาม แปะนะครับ จอห์นมอริสันก็เลยบอกว่า ฉันขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋า Money in the Bank หน่อยนะโดยความที่กระเป๋าเนี่ยมันใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นเราต้องให้ความสนใจกับแชมป์ทั้งหลายหน่อย และใน Royal Rumble พวกเรามีแผนจะทำอะไรกันอีกมากมายนะครับ หลังจากที่พูดจบเนี่ยเอ่อ The Miz กับหมอจอห์นมอริสันก็หัวเราะนะครับ หัวเราะแบบชอบใจตามภาษาสไตล์ของตัวเองนะครับ แต่ Big E กลับหัวเราะด้วยครับ Big E ก็หัวเราะแบบเอาเป็นเอาตายกันเลยทีเดียวนะฮะ Big E บอกว่านี่เป็นเรื่องตลกที่ฉันเคยได้ยินมาจากพวกนายเลยนะ ที่พวกนายบอกว่าพวกนายจะมีโอกาสชนะ Royal Rumble นะครับก็ดูถูกถากถางกันแล้วทั้งสามคนก็ต่อยนัวกันหลังเวทีครับแล้วภาพก็ตัดไปภาพตัดมาหลังเวทีอีกฉากหนึ่งครับซาชาแบงค์เดินออกมาครับพร้อมกับเข็มขัดแต่งตัวสวยมาเลยแล้วเรจินอลครับก็เดินเข้ามาเรจินอลบอกว่านี่เป็นของฝากจากคาเมล่า เป็นไวน์ที่ดีที่สุดที่หามาได้เพื่อมอบให้กับคนที่กำลังจะเสียแชมป์และเรจินอลก็ยื่นไวน์ให้กับซาชาแบงค์นะครับซาชาแบงค์ก็เลยรับไวน์แล้วก็ตอบว่ารู้ไหมเรจินอลถึงเราจะมีปัญหากันแต่ฉันชอบนายนะเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ และพวกไวน์ดีๆเนี่ย ฉันว่า น่าจะให้คาเมล่าได้ดื่ม หลังจากที่ฉันหักกรามของเธอทิ้งไปแล้ว เห็นไหมว่าฉันเป็นแชมป์ที่ใจดีขนาดไหนที่โอบอุ้มความฝันของคาเมล่าไว้กับตัวเอง เอาเป็นว่าเธอเก็บไวน์นี้ไว้แล้วกันนะเผื่อเธอจะอยากดื่ม นะครับก่อนเดินไปเนี่ยซาชาแบงก์ก็สะบัดผมโปรยเสน่ห์ไปหนึ่งดอกครับแล้วก็เรจินอลก้มไปดูไวน์เหมือนแบบอาการที่ หิวแอลกอฮอล์แล้วก็อยากที่จะดื่มไวน์นั้นเองมากกว่า ตัดภาพมาครับเซมิเซนครับกำลังคุยกับชินสุเกะนากามุระนะครับเซมิเซนบอกว่าเพื่อนนายเข้ามาใน wwe ได้เนี่ยเพราะว่านายกับฉันเนี่ยได้โชว์ฟอร์มในค่ายอินดี้ ที่สุดยอดยังไงล่ะทำให้นายเนี่ยเป็นที่หมายปองของ wwe ฉันต้องการให้นายช่วยเพื่อนนายได้เข้ามาอยู่ใน wwe เนี่ยก็เพราะฉัน นายต้องช่วยฉันนะเพื่อที่ฉันจะได้เอาแชมป์ Intercontinental กลับมาตอนนี้ Big E กับ Apollo เนี่ยเป็นปัญหาสำหรับฉันมากนายรู้ไหมว่าทุกอย่างที่นายได้ทั้งก่อนและหลังเนี่ยมันมาจากฉันตอนที่นายเดบิวต์เนี่ยฉันก็ปล้ำกับนายนะฉันเป็นคนอุ้มชูนายตอนที่นายได้แชมป์เนี่ยเข็มขัดเส้นนั้นเนี่ยมันก็มาจากฉันทุกอย่างที่นายมีเนี่ยมันเป็นเพราะฉันนะเว้ยถึงเวลาแล้วนะที่นายจะต้องตอบแทนบุญคุณวันนี้นายจะต้องระวังหลังให้ฉันนะพวก นี่คือสิ่งที่เซมิเซนเดินมาทวงบุญคุณกับชินสุเกะนากามุระนะครับชินสุเกะก็เลยตอบกลับไปว่า ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆนะที่นายช่วยฉันไว้แต่ว่า ไปลงนรกซะ และนากามุระก็เดินหนีออกไปครับ ภาพตัดมาหน้าเวทีครับจอฉายการพูดคุยของโรมันเรนแล้วก็เควินโอเว่น นะครับคำถามก็คือว่าคิดยังไงกับการที่จะต้องต่อสู้กับแชมป์ในวันอาทิตย์นี้ นะครับ เควินโอเว่นก็เลยบอกว่า จริงๆเนี่ย ฉันคิดว่าไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนไปสักเท่าไหร่เพราะยังไงเนี่ยฉันก็น่าจะชนะโรมันเรนได้เป็นครั้งที่สอง แต่เพื่อที่ความแน่ใจเนี่ยโรมันเรนมันคงเอาญาติของมันออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้ฉันได้แชมป์ลุมเข้ามาอัดฉันครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้ฉันไม่ลุกขึ้นมา แต่ว่าฉันมั่นใจว่าฉันนี่แหละที่จะเป็นคนยืนอยู่เป็นคนสุดท้าย พอเฮแมนก็พูดแทรกขึ้นมาครับพอเฮแมนบอกว่านายจะพูดกับท่านหัวหน้าเผ่าแบบนี้ไม่ได้นะ นายจะต้องพูดกับเขาด้วยความเคารพยำเกรงนายจะสุรุ่ยสุร่ายพูดคำหยาบกับท่านหัวหน้าเผ่าไม่ได้ โรมันเรนก็เลยพูดขึ้นว่า นายพูดถึงครอบครัวฉันบ่อยมาก ฉันพยายามที่จะเข้าใจ ฉันพยายามที่จะเข้าใจนาย เอาเป็นว่าฉันขอถามถึงครอบครัวนายบ้างแล้วกัน พ่อของนายเป็นยังไงบ้างเควิน เควินโอเว่นก็เลยตอบว่าพ่อของฉันเนี่ยเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยม ดูซิว่านายจะไปยังไงต่อใน way นี้ นะครับโรมันเรนเลยบอกว่านายเป็นคนฉลาด นายเป็นคนฉลาดจริงๆ ฉันแค่อยากจะทำความรู้จักนาย ฉันแค่พยายามที่จะเข้าใจนายว่าทำไมนายไม่เข้าใจสักที ฉันจะได้สอนนายได้ไง นายไม่ควรมาอยู่ที่นี่ นายไม่ควรเป็น king นายเป็นแค่เบี้ย ฉันคือ king และฉันจะชนะนายใน Royal Rumble เพราะฉันเป็นคนคุมที่นี่ ฉันเป็นคนที่ดูแลทุกแชมป์เส้นนี้ไง นายเลยไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันสอน นายไม่สนใจ ไม่เคารพ ไม่ยำเกรง ซึ่งแสดงให้ทุกคนเห็นว่านายมันโง่ นายมันโง่เหมือนพ่อของนาย เควินโอเว่นก็ เริ่มเดือดครับ แต่ว่ายังเก็บอาการได้อยู่ นะครับ เพราะว่าเควินโอเว่นเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมาก แล้วพ่อตัวเองถูกด่าว่าเป็นไอ้โง่เนี่ยเขาก็คงโกรธเป็นธรรมดานะครับ เควินเลย เควินโอเว่นก็เลยตอบกลับมาว่า ฉันรู้ว่านายจะทำอะไรโรมัน ฉันรู้ว่านายคิดอะไร เพราะฉะนั้นฉันขอเตือนนายให้คิดดีๆก่อน ก่อนที่จะพูด เพราะว่าวันอาทิตย์นี้เราไม่ได้แยกห้องกันเพื่อที่จะพูดคุย ในวันอาทิตย์นี้เราจะอยู่บนเวทีเดียวกัน โรมันเรนก็เลยบอกว่าทำไมนายไม่เข้าใจสักทีนะ ว่าสิ่งที่นายทำเนี่ยมันไร้ประโยชน์ ไม่แน่วันหนึ่งนายอาจจะต้องไปเจอปู่ของนายก่อน แล้วปู่ของนายถึงจะบอกว่าอย่ามาแหย่มกับท่านหัวหน้าเผ่า เควินโอเว่นเดือดเลยครับ เควินโอเว่นแบบอารมณ์โกรธเขวี้ยงขวดน้ำทิ้งเลยครับ เพราะว่าคุณปู่ของเควินโอเว่นเนี่ยได้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เควินโอเว่นก็เลยบอกว่าสิ่งเดียวที่พ่อกับปู่ของฉันเคยสอน คือพวกที่ชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ชอบทำตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ชอบทำตัวเป็นหัวหน้ามาเฟียเป็นหัวหอก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าไอ้คนพวกนี้แหละ กลัวที่จะถูกคนอื่นรังแก ฉันยังคงเป็นฉัน และเป็นคนที่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายภูมิใจ แล้วพอกูส่องกระจกเนี่ย ใน Royal Rumble กูจะยังเป็นกูอยู่ แต่รอบนี้กูจะมีเข็มขัดแชมป์ Universal แล้วกูจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้าย โรมันเรนสั่งตัดภาพก่อนที่เควินโอเว่นจะพูดจบครับ เควินโอเว่นก็เดือดแบบ อื้อหือ กูยังด่าไม่จบ มึงปิดไฟได้ยังไง นะครับ แล้วก็แบบ เออ ช่างแม่ง และเควินโอเว่นก็เดินออกไปจากห้องนะครับ เอ่อ ปู่ของเควินโอเว่นเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ support เขามาตลอดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้ามาใน wwe นะครับ ถือว่าเป็นแฟนตัวยงเลยล่ะ เควินโอเว่นปล้ำที่ไหนเนี่ย คุณปู่ก็จะตามไปดูเสมอนะครับ เควินโอเว่นบอกว่าเขาเนี่ยรักปู่มากจนกระทั่งสัก ชื่ออักษรย่อของปู่เนี่ยไว้ที่กำปั้นนะครับ เพื่อเป็นแบบ เครื่องเตือนใจนะฮะ ก่อนที่เควินโอเว่นจะเข้ามา wwe เนี่ย คุณปู่ของเขาก็ได้เสียชีวิตลง นะครับ เควินโอเว่นจึงรักปู่ของเขามากมาตลอด แล้วก็ เมื่อถูกโรมันเรนเอามาว่าเนี่ยก็เลยก็เลยโมโหมากนะครับ นี่คือเรื่องราวของเควินโอเว่นที่ มีต่อคุณปู่นะครับ คู่ที่ สาม ครับทุกคนแดเนียลไบอันเจอกับ เอ เจ Styles ครับ ตอน เอ เจ Styles เปิดตัวออกมาเนี่ย เอ เจ Styles ให้ลูกน้องเดินกลับไปหลังเวทีเลย เพราะว่าเขาจะสู้กับแดเนียลไบอันอย่างลูกผู้ชายที่ท้ากันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยแมตช์นี้เนี่ย มีเซซาโรเป็นผู้บรรยายด้วย นะครับ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเซซาโรเหมือนจะสู้กับแดเนียลไบอันแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้สู้กันนะครับ ระหว่างที่ เอ เจ กับแดเนียลไบอันสู้กันเนี่ยเซมิเซนก็เปิดตัวมาประท้วงครับทำให้แดเนียลไบอันแบบเวอร์เวอร์อะเสียจังหวะ แบบเอ้า กูปล้ำอยู่เปิดตัวมาทำไมวะนะครับ แล้วก็โดน เอ เจ อัดจากด้านหลัง สักพักหนึ่งครับ เซมิเซนก็ประท้วงหนักขึ้นเรื่อยๆครับ จนกระทั่งบิ๊กอีเปิดตัวมาอีกคนนึงครับ ตรงดิ่งมาเลย ตรงดิ่งมานะครับ แล้วก็เดินมาถอดเสื้อถอดเข็มขัด แล้วก็กระทืบเซมิเซนนะครับ กระทืบเซมิเซนข้างเวทีนะครับ ก็กรรมการก็ทำอะไรไม่ถูก กรรมการบอก อ้าว อันนั้นไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับคนในแมตช์เพราะฉะนั้นไม่มีการแพ้ฟาวล์นะครับ สุดท้ายเนี่ยบิ๊กอีจับเซมิเซนโยนข้ามโต๊ะผู้บรรยายครับ ไปโดนเซซาโร่ครับ เซซาโร่ก็โมโหครับ เดินมาผลักบิ๊กอีครับ และทั้งหมดก็อัดกัน อึกอัก อึกอัก อึกอักครับ สักพักหนึ่งแดเนียลไบอัน suicide dive ลงมาจากเวที โดนทุกคนเลยครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อัดกันบนเวทีนะครับ ก็มีนากามูระเปิดตัวมาอีกคนหนึ่งนะครับ นากามูระ sliding ออกมา แล้วก็ขึ้นมาอัดฝั่งของเซมิเซน แล้วก็เซซเอ่อแล้วก็ เอ เจ Styles นะครับ หลังจากที่ทุกคนนัวกันอยู่บนเวทีเนี่ยแมตช์ก็เปลี่ยนเป็น tag team หกคนครับ สาม ต่อ สาม ก็จะมี Big E นะครับ Daniel Bryan นากามูระ นะครับผมเอ่ออีกทีมนึงเนี่ยก็จะมีเซซาโร่ครับ มีเซมิเซน มี เอ เจ Styles นะครับ ก็เป็น tag team สาม คน ต่อมาครับ หลังจากที่อัดกันนัวไปนัวมานัวไปนัวมาสักพักหนึ่งครับ The Miz กับมอริสันก็เปิดตัวออกมาอีก อีก สอง คนครับ ขึ้นมาลุมยำกันบนเวทีฮะ แล้วก็โอทิสครับ เปิดตัวออกมาอีกคนนึง ขึ้นมาอัดกันนัวฮะ หลังจากนั้นเนี่ยแมตช์ก็เปลี่ยนไปอีกทีหนึ่งครับ แมตช์เนี่ยเปลี่ยนเป็น tag team เก้า คนนะครับ โดยแบ่งเป็น Big E ครับ นากามูระ เดนิเอลไบอัน โอทิส นะครับ สู้กับ The Miz มอริสัน เอ เจ เซซาโร เซมิเซน นะครับ tag team เก้า คนเนี่ยเป็นเอ่อทีมของเดนิเอลไบอันเนี่ยมี สี่ คนนะครับ แล้วทีมของ เอ เจ เนี่ยมี ห้า คนนะครับ เป็น tag team เก้า คนแบบแฮนดิแคป นะครับผม ก็สู้ไปสู้มาสักพักนึงเนี่ย ทีมของเดนิเอลไบอันเนี่ยก็ดูที่จะ เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ หลังจากบิ๊กอีนากามูระแล้วก็โอทิสเนี่ยโดนลุมกระทืบจนหมอบกระแตตุ๋ยอยู่ในยุงข้าวไปแล้วเรียบร้อย ก็เหลือเดนิเอลไบอันคนเดียวบนเวทีนะครับ หลังจากที่เดนิเอลไบอันกำลังจะโดนท่าไม้ตาย เชมัสครับก็เปิดตัวออกมา กลายเป็น tag team สิบ คนครับ เชมัสก็ขึ้นมา tag เดนิเอลไบอันนะครับ แล้วก็ขึ้นมาช่วยสู้กับฝั่งตรงข้าม จนสุดท้ายเนี่ย ทุกคนขึ้นมาใส่โปรโมชั่นท่าไม้ตายหนึ่งแถมหนึ่งกันครับ ทุกคนใส่ท่าไม้ตายของตัวเอง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเชมัสใส่ Brogue Kick เซมิเซนจนชนะไป นะครับผมก็เป็นการจบคู่สุดท้ายแต่ สาม คู่งงไหม หลังจากที่ทีมของ Daniel Bryan ได้รับชัยชนะนะครับ ทุกคนก็เฉลิมฉลองดีใจกันอยู่บนเวทีนะครับ สุดท้ายฮะ คนที่เปิดตัวออกมาครับคือบอลสโตแมนบอลสโตแมนเปิดตัวขึ้นมาครับ แล้วก็อัดเซซาโลครับ อัดเดอะมิดอัดจอห์นมอริสันอัดทุกคนที่อยู่บนเวทีนะครับเอ่อบอลสโตแมนเนี่ยหายไปจากหน้าจอทีวีตั้งแต่ Survivor Series นะครับ แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะได้กลับมาเปิดตัวก่อนที่จะถึง Royal Rumble ซึ่งก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสสูงมากที่เจ้าตัวเนี่ยจะเข้าร่วม Royal Rumble ในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ The Miz ครับ คืนนี้ก็ออกมาบอกว่าจะใช้กระเป๋า Cash In ใน Royal Rumble อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนที่อยู่ใน Raw เนี่ย พี่แกก็บอกว่าแกจะใช้ตอนที่ดรู แมคอินไตร์แล้วก็โกเบิร์กนะครับ ใครชนะเนี่ยแกก็จะใช้กระเป๋า ส่วนวันนี้มาที่ SmackDown นะครับ แกก็บอกว่าระหว่างโรมันเรนแล้วก็เควินโอเว่นเนี่ย ใครที่ชนะในแมตช์ Last Man Standing แกก็จะใช้กระเป๋าเหมือนกัน เควินโอเว่นครับ เถียงกับโรมันเรนแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองจะเป็นคนที่ชนะใน Royal Rumble ปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เหตุการณ์ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีเหตุการณ์ที่ไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ มีเหตุการณ์ทุกอย่างน่าจะตัดสิน final กันใน Royal Rumble นะครับ สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรกครับเบียก้าครับกับเบลลี่สู้กัน เบียก้าชนะไปด้วยใส่ เค โอ ดี ครับ The Kiss of Death ทำให้ชนะเบลลี่ไปนะครับ คู่ที่ สอง ครับ King Corbin สู้กับ Dominic Mysterio นะครับเอ่อ King Corbin ชนะ Dominic ไปด้วย The End of the Day ครับ คู่ที่ สาม ครับ Daniel Bryan กับ เอ เจ Styles ครับ แมตช์นี้ไม่มีผู้ชนะนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลขึ้นมาอัดกันบนเวทีนะครับ แล้วแมตช์ก็เปลี่ยนมาเป็นแท็กทีม หก คนครับ โดยมี The Miz John Morrison แล้วก็ Otis ร่วมเข้ามานะครับ สักพักหนึ่งแมตช์เปลี่ยนเป็นแท็กทีม เก้า คนครับ แล้วก็เป็นแท็กทีม สิบ คนนะครับ แท็กทีม สิบ คนสรุปแมตช์คือมี Daniel Bryan ครับ Big E ชินสุเกะ นากามูระ Otis แล้วก็เชมัสนะครับ สู้กับ เอ เจ Styles ครับ The Miz John Morrison Cesaro แล้วก็เซมิเซนนะครับ สุดท้ายเนี่ยเอ่อเชมัสใส่ Brogue Kick กับเซมิเซนแล้วก็กดนับ สาม ไปนะครับผม ก็ใน SmackDown นะครับ มีเรื่องราวแล้วก็ผลการปล้ำประมาณนี้นะครับอ่าตรงไหนผิดพลาดเนี่ยยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกันผม Twitch นะครับ ใน Twitch ทุกวัน สามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ในช่อง Paksa underscore setup th แล้วเจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ